สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้พฤหัสบดีแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
อืม
แม่นับถอยหลังหมดเดือนนี้แล้วเดือนหน้ามีวันหยุดอยู่เนาะ
ครับ เดือนหน้า เอ้ยมีนะเออ
ใช่ไหมวันแรงงานวันแรกของเดือนเลยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มต้นกันพาไปดูที่การตื่นเช้ามาทำงานนะคะ ทุกคนมีอาชีพเป็นของตัวเองใช่ไหมล่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพงานประจำหรือว่ารับจ้างก็ตาม แม่ค้าส้มตำคนนี้ก็เหมือนกันค่ะ เธอก็ตั้งร้านเปิดร้านเตรียมจะขายของแต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นรถบรรทุกพุ่งมาเลยค่ะ
จนถึงวันสุดสัปดาห์ก็คือช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ ถึงจะสามารถควบคุมได้ให้อยู่ในวงจำกัดครับ
ว้าย หนักเลยอ่ะ
อืม
มันเกิดจากอะไรเขาก็ยังไม่รู้เลยใช่ไหม
ก็ยังตอบไม่ได้ฮะ สืบอยู่ว่าเป็นเหตุผลทางธรรมชาติ หรือว่าเกิดจากคนไปเผาครับ
อืม หนักเลยนะคะ
อืม
กลับมาบ้านเรากันหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปในพื้นที่ของจังหวัดชัยภูมิค่ะ ที่ชัยภูมิเนี่ยมีรถลากจูง พุ่งเข้าไปที่ร้านค้าเจ้าของร้านเฉียดไปนิดเดียวแต่ว่าใครเห็นก็มองว่าน่าจะตายสุดนะ
อืม
สุดโต่งเกินไปก็นี่คือตัวอย่างที่ให้ได้เห็นค่ะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวสลับปรับอารมณ์พาคุณผู้ชมไปดูร่างทรงแม่ตะเคียนกันหน่อยครั้งนี้น้องฟิล์มเขาบอกนะคะว่าเลขที่แม่ให้น่าจะมาอยู่นะพี่กิ้งอ่าอ่ะก็ได้รู้จักนะกับงูพันธุ์ไทยหลายๆอย่างมีคนมาเหนือกว่านั้นนะ
อืม ทำไมครับ
เหลือมาเลนะ
เออ
แหมมีจะใส่ให้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
อ่ะมาดูเรื่องราวของผมกันหน่อยตัดผมครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
พี่บอลเหรอเดือนกว่า
ถ้าเป็นผู้ชายอะตัดบ่อย
ตัดบ่อยฮะ
ถ้าเป็นผู้หญิงอะไม่ค่อยได้ตัดหรอกคุณผู้ชมอย่างพี่กิ้งนี่ก็ไม่ตัดผมมาปีหนึ่งแล้วนะ
อืม
ตอนแรกผมสั้นนะพอปีหนึ่งไม่ตัดแต่มันก็เริ่มยาวขึ้นมาแล้วแต่ถ้าเกิดว่าไม่ตัดผมเลยสักสิบปีนี่จะเป็นยังไงล่ะคะ
ครับ อืม อืม
พี่เขาถ้ามีคุณผู้ชมดูอยู่แล้วอยากจะคอมเมนต์อะไรในทิศทางที่ไม่ดีต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้หนักที่หัวของเราไม่ได้หนักที่ผมของเราให้กำลังใจให้พี่เขาได้ใช้ชีวิตแบบมีความสุขของเขาดีกว่านะ
อืม เออ อืม ไม่ได้เดือดร้อนใครนะ
ใช
อื่ ม อ่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับ คุณผู้ชมช่วงหน้า มีความคืบหน้าการสางคดีหนูน้อยวัยสี่ขวบที่นอนเสียชีวิตปริศนาอยู่ในกระท่อมนะครับล่าสุดนั้นตำรวจรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วครับ
ค่ะ
เตรียมตัวออกเดินทางสู่เมืองน่าเที่ยว ที่คุณจะได้รับสิทธิพิเศษสุดคุ้ม ให้คุณเที่ยวทั่วไทยได้ฟินกว่าเดิม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับ Samsung Galaxy Gift อมรินทร์ทีวี Traveloka ชวนคุณเปิดประสบการณ์ใหม่กับเมืองน่าเที่ยวที่เดียวครบจบทุกไลฟ์สไตล์ เพราะเมืองน่าเที่ยวมีอะไรให้เที่ยวเยอะกว่าที่คิด ทั้งสายชิล สาย adventure สายวัฒนธรรม สายช็อปและสายกิน ชาวซัมซุงได้สิทธิพิเศษกว่าใคร เที่ยวไทยได้คุ้ม สนุกที่เมืองน่าเที่ยว ห้าสิบห้า จังหวัด เพียงรับสิทธิพิเศษ Galaxy Gift ผ่านแอป Samsung Member รับส่วนลดทันที หนึ่งร้อย บาท ค่าที่พัก กิจกรรมท่องเที่ยว รถเช่า เมื่อจองผ่าน Traveloka และส่วนลด ยี่สิบ บาท ค่าอาหารเครื่องดื่มในร้านอาหารที่ร่วมรายการ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook อมรินทร์ทีวี และเว็บไซต์ อมรินทร์ทีวี ดอท คอม มาร่วมสัมผัสเมืองน่าเที่ยวที่เดียวครบจบ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เอ นฟาโกร เอ พลัส สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ ชมเลือก เอนฟาโกร เอ พลัส
Summer Save ยาง Bridgestone save สูงสุด สี่พัน บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่
คุ้มครบไวอุ่นได้ที่คอกพิท
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เรามีศูนย์บริการคอยดูแลคุณทั่วประเทศ ด้วยทีมงานที่เชี่ยวชาญ
คุ้มครบไวอุ่นใจที่คอกพิท
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
เอกสิทธิ์เฉพาะ เอส ยี่สิบหก Go สาม
การกล้วย Live Experience จองบัตรได้แล้ววันนี้ทาง Ticket Melon
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดี หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
ลักกี้นากา นาคาจตุมงคล น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เกลรู้
เอนฟาโกร A plus สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร A plus
บ้านและสวน Shopping Week งานนี้มีคนอยากช็อป เราก็หาคนอยากขาย ทั้งเฟอร์นิเจอร์ ของแต่งบ้านต้นไม้ เครื่องใช้ไฟฟ้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ Impact เมืองทองธานี อยากขายโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
โอเคครับ
เมื่อทีมงานชอบแล้ว แต่น้องเขา
ขออีกสิบ take ได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ ฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
ต่างชาติเทาเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรค
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบ
การกระทำที่สลับซับซ้อนยากมาก
ประกอบกับธุรกิจที่ถูกต้องในระบบ
เมื่อคุณอยากขายคุณก็ต้องทำตามกฎหมาย
เราจะเป็นหูเป็นตาให้สังคม
เราต้องตรวจสอบแบบเข้ม เราก็ไม่อยากเห็นประเทศไทยมีแต่เรื่องทุจริต
Spotlight Anti Corruption ซีซั่นสาม เจาะลึกปัญหาคอร์รัปชันพร้อมเสนอแนะทางออกให้ประเทศไทย ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสิบห้านาทีทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
นม ยู เอช ที ตราหมี พรีไบโอพลัส ดี เอช เอ
หยุดก่อนครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมี มี ดี เอช เอ
ใหม่ไดกินสบายซีรีส์เงียบ สบาย สบายงบ สบายใจ
ไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่ง เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใหม่ไดกินสบายซีรีส์ประหยัดไฟ สบาย สบายงบ สบายใจ
ไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
นม ยู เอช ที ตราหมี พรีไบโอพลัส ดี เอช เอ
หยุดก่อนครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมี มี ดี เอช เอ
หกโมงสิบห้านาทีนะครับคุณผู้ชมไปดูกันที่จังหวัดระยองกันก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวแล้วก็บุคคลที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยพากันตื่นตาตื่นใจกับฝูงแมงกะพรุนนับไม่ถ้วนเลยฮะแล้วน้องมีหลากสีด้วยพากันลอยมาเกยตื้นอยู่บริเวณริมชายหาดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุด้วยครับพี่กิ๊ง
แมงกะพรุนเนี้ย ราดซีฟู้ด
อุ้ยมันเป็นเหมือนกันไหมอ่ะ
มันแมงกะพรุนไฟหรือมันเป็นแมงกะพรุนที่เรากินได้อ่ะ
ตอบไม่ได้เลยเราก็ไม่ใช่ชาวประมงด้วยนะครับแต่ว่านี่เป็นฝูงแมงกะพรุนไม่ทราบชนิดนะฮะหลากหลายสีถ้าจะกินไปกินตามร้าน
ปลอดภัยที่สุดเลยแบบนั้น
ที่เขาที่เขามั่นใจแล้วว่าเป็นเป็นแมงกะพรุนกินได้นะครับ
เอออีกหนึ่งที่
มีหลายสีแล้วไม่ค่อยไว้ใจได้
มันดูแปลกๆอ่ะที่สุรินทร์ค่ะคุณผู้ชมฝนฟ้าคะนองยังคงหนักอยู่เลยนะคะในพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือก็ยังคงมีฝนตกด้วยแล้วมันหนักถึงขั้นที่ว่า ต้นสะแบงต้นสะแบงยักษ์ยักษ์ใหญ่เลยล้มลงมาแล้วจังหวะนั้นเนี่ยมีควายท้องแก่อยู่ตรงนั้นพอดีเลยค่ะ
อื้อหือ
บริจาคเสร็จมันไม่เป็นไรมันเป็นในตอนเก็บศพอะ
ช่วยออกมาได้แต่ว่าลุกไม่น่าไหวค่ะพี่บอล้
โอ ร่วมด้วยปืนอีกนะแล้วกระสุนอีกเพียบมันต้องมีคนร่วมขบวนการแน่นอนื
อ ม ส่วนเรื่องที่เมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมเราได้ทิ้งปมปริศนาเอาไว้สำหรับการเสียชีวิตของเด็กวัยสี่ขวบที่คุณแม่เขาเพิ่งจะเอามาส่งเอาไว้เจ้าหน้าที่เนี่ยสอบทุกคนอย่างเข้มงวดเลยนะคะเคร่งครัดเลยทีเดียวเพราะว่าอยากรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใครเป็นคนทำค่ะ
อืม
นี่คือสภาพร่างของน้องวัยสี่ขวบที่เสียชีวิตอยู่ภายในกระต๊อบแล้วตามลำตัวของน้องน่ะมีร่องรอยเขียวช้ำเต็มไปหมดเลยค่ะใบหน้าน่ะก็ปูดบวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงบริเวณอัณฑะน่ะคุณผู้ชมบวมเป็นพิเศษเลยแล้วน้องเนี่ยยังอ้าปากตอนตอนเสียชีวิตอยู่เลยนะคะตาก็ยังไม่หลับด้วยส่งร่างไปชันสูตรแล้วพบว่าร่องรอยมาจากการถูกทำร้ายอย่างรุนแรงค่ะก็เลยนำพ่อแม่เด็กเนี่ยไปสอบแล้วก็คนที่รับเลี้ยงดูแลเอาไปสอบด้วย
ต้องสอบปากคำเพิ่มเติมสำหรับเหตุการณ์นี้ด้วยไปต่อกันที่อุดรธานีกันหน่อยคุณผู้ชมแม่ชีท่านนี้ออกมาร้องสื่อมวลชนเลยนะครับว่าโดนน้องชายเนี่ยเอามีดฟันหัวปางตายเลยปรากฏไปแจ้งตำรวจแล้วตำรวจบอกดำเนินคดีไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เหตุการณ์ซึ่งหน้า
เขาไม่ได้มาฟันต่อหน้าอย่างนี้หรอ
เออไม่ได้บอกว่าเอาตำรวจมาดูเร็วเดี๋ยวจะฟันแล้วนะนับหนึ่งสองสามพร้อมกันมันก็ไม่ใช่แบบนั้นแล้วพอตำรวจไม่มีการดำเนินคดีทั้งที่แจ้งความไปแล้วแม่ชีบอกว่าทั้งชีวิตนี้